ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผม TA น็อตนะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับ ที่พวกเราเรียนไปนะครับผมก็คือในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม ก็สำหรับ TA ก็ได้อบรมตั้งแต่วันที่ สิบสอง แล้วนะครับก็ เพิ่งทำวิดีโอให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็หลังจากที่ไม่มีไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาทำให้เพื่อนๆดูนะครับก็ ถือว่าตอนนี้ก็เป็นการทบทวนแล้วกันนะครับผมผมจะขอทำเป็นวิดีโอทบทวน เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่จำ ที่จำไม่ได้นะครับผมก็สามารถดูวิดีโอที่ผมทำได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรื่องที่จะสอนนะครับเราเรียนวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ เราจะใช้คำสั่ง ckeditor นะครับผม ก็จะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของ ckeditor ครับนี่เป็นแบบนี้นะครับโอเคมันจะสามารถปรับแต่งข้อมูลของพวกเราได้นะครับผมให้อยู่ตรงกลางหรือว่า ในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาเอานะครับ ทีนี้นะครับมันเพิ่มยังไงนะครับผมก็คือ อ่าที่เราเรียนในวันนี้นะครับก็คือการเพิ่มก็คือเราจะเพิ่มจากหน้าแอดมินนะครับแล้วก็ไปสู่ ที่หน้าที่เราต้องการโชว์นะครับก็คืออย่างเช่นหน้านี้นะครับก็คือผมตั้งเป็น เพจห้าแอดมินนะครับผมก็ก็คือผมเพิ่มข้อมูลตรงนี้ก็คือ เอ็น เอ็น เนี่ยผมจะลำดับเป็น นะครับกึ่งกลางแล้วก็ได้เพิ่มการฝังไอ้นี่นะครับ อ่าผมจะลบลบตรงนี้ออกก่อน ผมขอลบออกก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับโอเคทีนี้ผม พิมพ์ข้อมูลเข้าไปปึ๊บปึ๊บตรงนี้ แล้วก็ ทำการเอาลิงก์สมมติว่าผมอยากได้วิดีโอมาใส่นะครับผมก็ไปเอาลิงก์ที่ YouTube ครับผม อ่าคลิกเข้าไป อ่าสมมติว่าผมอยากได้ลิงก์ อ่าลิงก์เพลงนี้ ผมก็คลิกเข้าไป คลิกที่เพลงแล้วก็อ่า ผมกด stop ไว้ก่อน ทีนี้เราก็มากดแชร์ตรงตรงนี้นะครับตรงวิดีโอของเขานะครับกดปึ๊บลงไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการกดที่ฝังนะครับเพราะเราจะฝังโค้ดนะครับตัว เขาอ่า copy มาให้แล้วแล้วก็กด control C copy ต่อ ทีนี้ก็ เอาไปวางไว้ที่หน้าของพวกเรานะครับไอ้ หน้าเมื่อกี้อยู่นี่อยู่ไหนล่ะ อ่าหน้าอยู่นี่แล้วก็ Ctrl V เปิ้งลงไปทีนี้ เราก็ทำการกดตกลงครั้งหนึ่งก่อนปึ๊บลงไป อ่าจากนั้นก็รอครับอ่าวิดีโอก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องรอให้วิดีโอตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับถ้าเป็นการก๊อปลิงก์วิดีโอมาใส่นะครับผม ส่วนข้อมูลก็ปรับแต่งตามความชอบของเพื่อนๆนะครับผมอ่าพอพอวิดีโอขึ้นแล้วนะครับก็ทำการกดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บลงไปนะครับอ่า ทีนี้กดแล้วเราก็มาดูกันว่าหน้าที่เราต้องการเอาไปโชว์ก็คือหน้านี้นะครับ มันจะเป็นวิดีโอเหมือนกับที่เรา โพสต์ไปหรือเปล่านี่เป็นวิดีโอที่เป็นงานค้างของผมนะครับอ่าผมทำการ refresh นะครับผมปึ๊บ อ่ารอสักครู่นะครับผมแน่วิดีโอที่ผมต้องการมาแล้วมันก็จะเหมือนกับหน้าที่ผมทำนะครับอ่าหน้านี้ใช่ไหมครับที่เราต้องการเอามาโชว์ จะเหมือนกับหน้านี้นี่หน้าแอดมินที่เราทำนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผม เมื่อเรารู้แล้วว่า หลักการไอ มันจะทำแบบนี้นะครับแต่ เราจะมารู้ลึกๆว่าหลักการทำมันทำยังไงนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับผม ให้เราทำการเปิดนะครับ เปิดไฟล์ข้อมูลของพวกเราขึ้นมานะครับอของผมได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ของผมตั้งเป็นนี่นะครับจะขอสร้างอยู่ใน เพจสองนะครับผมก็คือผมจะเอาไปโชว์อยู่หน้าเพจสองใช่ไหมครับ ผมก็ทำการ copy นี่นะครับเพจสองแล้วก็แล้วก็มาตั้งชื่อใหม่ มาวางแล้วก็มาตั้งชื่อใหม่เป็นเพจสอง admin คือตัวนี้ปุ๊บนะครับผม ก็คือ แสดงว่าเพจสอง admin มันก็จะไม่มีอะไร ใช่ไหมครับผม นี่ครับก็เซฟปุ๊บลงไป มันก็จะไม่มีอะไร มันก็จะเป็นว่างๆเพราะเรายังไม่ใส่ข้อมูลลงไปใช่ไหมครับ อ่าจากนั้นนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าเพจสอง admin อยู่นะครับเราจะทำอยู่ในหน้านี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่นะครับผม จากนั้นเพื่อนๆนะครับเข้าไปที่นะครับนี่ครับ ไอ้ Facebook นะครับแล้วก็ไปที่กลุ่มของพวกเรานะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เน็ตช้าไปนิดครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตช้ามากเลย อ่ามาแล้วครับทีนี้ให้พวกเราเข้าไปที่นี่นะ กลุ่มของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับอ่าที่เรียนกับอาจารย์รสลงนะครับปึ๊บเข้าไป ทีนี้ก็ไปก๊อปโค้ดที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ ตรง ไฟล์ ckeditor นะครับให้พวกเราทำการโหลดออกมาเล่นเลยนะครับ โหลดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ ไฟล์งานของพวกเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจำได้นะครับการวางไฟล์งานอยู่ที่ โฟลเดอร์ของพวกเรานะครับเป็นไฟล์งานของพวกเราก็ทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับสำหรับไฟล์นี้ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์แล้วก็เอาไปวางไว้กับ ไอ้โฟลเดอร์งานของพวกเรานะครับ โอเคครับพอวางตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ มาก๊อปตัวนี้ ปึ๊บนี่นะครับก็มาถึงตัวนี้ Ctrl C ปึ๊บก็มาแล้วก็มาเปิดหน้าไฟล์งานของพวกเรานะครับ ในส่วนนี้เราจะมาวางนะครับในการวางส่วนนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่า มันจะวางได้หมดนะครับแต่อยู่ในแท็กของแท็ก h เท่านั้นนะครับก็คือตรงนี้เปิดแท็ก h ใช่ไหมครับ ก็สามารถวางตรงไหนก็ได้จนถึงแท็กปิดแท็ก h คือส่วนตรงนี้นะครับ ทีนี้นะ ผมขอเลือกเป็นวางเหมือนอาจารย์นะครับ ก็คือวางใต้ title นี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ลงมาครั้งหนึ่งแล้วก็เรากดวางปึ๊บลงไป ต่อไปนะครับ ให้พวกเราทำการ <coughs> พิมพ์โค้ดนะครับ พิมพ์โค้ด เปิดแท็กแท็ก พี เอช พี นะครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้ก่อนที่หน้า Dressing แล้วก็มาคลิก แล้วก็ทำการกด enter ลงมา แล้วก็เปิดแท็ก พี เอช พี นะครับผมมาละแท็กผม พี เอช พี นี่ปึ๊บแล้วก็ enter ปึ๊บลงมา ทีนี้นะ ต่อไปมันเป็นโค้ด โค้ดอะไรครับ โค้ด เราจะเพิ่มข้อมูลเข้ามาก่อนใช่ไหมครับ ต้องเป็นโค้ด ต้องเป็นโค้ด insert ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์งานของพวกเราครับ ไฟล์งานอยู่ไหนครับ นี่ AppServ www แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ นี่นะครับ ไฟล์ editor อ่า ckeditor นะครับ ที่ผมบอกให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ออกมาก็จะอยู่ในไฟล์งานของพวกเรานะครับคือไฟล์นี้นะครับ ให้มันอยู่ในโฟลเดอร์งานกับเดียวกันกับโฟลเดอร์งานเรานะครับ เพื่ออมันจะได้หาข้อมูลเจอนะครับจากนั้นนะครับ ต่อนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็ Basic Script เราก็ไปเปิดที่นี่นะครับ Tag Insert นะครับ แล้วก็ทำการ Copy มาเลยครับ ตรงนี้ปึ๊บ Ctrl C แล้วก็เปิดที่ไฟล์งานของพวกเรา Ctrl V ลงไปเนี่ยแล้วก็จัดให้มันสวยงาม นี่ครับปึ๊บนี่อ่าในส่วนนี้ผมไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ ส่วน include นี่ก็คือเชื่อมต่อข้อมูลเข้ามานะครับอ่าแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ มันจะให้เราเพิ่มนะครับ อีกอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนของตัวข้อมูลนี้มันยังไม่ครบนะครับ ส่วนที่เพิ่มก็มีอยู่ว่านะครับ เป็นรับค่า dollar sign แล้วก็ myself input นะครับผม myself input โอเคครับ จากนั้นนะครับให้ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ dollar sign อีกครั้งนะครับผมปึ๊บแล้วก็ต่อด้วย post โอเค มันจะให้เครื่องหมายนี่ครับ วงเล็บสี่เหลี่ยมมา ในวงเล็บสี่เหลี่ยมนี้เราก็จะพิมพ์เป็น myself input เหมือนกันนะครับ input โอเคครับ แล้วก็ปิดสี่เหลี่ยมให้มัน แล้วก็ตามด้วย semicolon นี่นะครับ มาดูบรรทัดต่อไปนะครับ เป็น insert into album นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น myself เฉยๆนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ title เราก็จะเปลี่ยนเป็น myself input เหมือนกันนะครับผม โอเค ส่วนศูนย์นี้ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเรารับค่า สอง field ก็คือ หนึ่ง ตรง null นี่ครับ แล้วก็ สอง เป็น dollar sign myself input ศูนย์นี่ก็เราก็ลบออกปุ๊บ ออกแล้ว ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด enter บรรทัดนี้ลงมานะครับปุ๊บเพื่อทำการเพิ่มแถวอัปเดตนะครับ ต่อไปให้เรากลับไปที่ โฟลเดอร์ของพวกเราตรงนี้ ที่เราเปิดเข้ามาของแท็ก insert นะครับ จากนั้นนะครับให้ พวกเราไปเลือกที่แท็บ ไฟล์งานที่เป็นอัปเดตนะครับ ก็คือไฟล์งานแก้ไขข้อมูลนะครับผม ความหมายของมันนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับให้พวกเราไป copy ตรงนี้นะครับผม เอาแถวเดียวนะครับ คือส่วนนี้นะครับผม แถวนี้ หมดทั้งแถวเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็ทำการ ทึบแล้ว copy แล้วก็ไปวางที่ แถวไฟล์งานของผมนะครับ Ctrl V ปึ้มลงไปนะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนตรงอัลบั้มนี่ครับ Intel นี่เอ้ย ไม่ใช่ Title นี่ครับผม เป็น อ่า myself เฉยๆนะครับ myself s e l f โอเคอ้าวเป็นภาษาไทยนี่ myself นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ตามด้วย set ส่วน status นี่ครับผม เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น my อ่า อะไรวะ myself detail นะครับผม myself underscore detail นะครับ myself underscore detail ครับผม T A I L โอเคครับ ส่วนหมายเลขหนึ่งนี้ ให้เรา เปลี่ยนเป็น ใส่เครื่องหมาย dollar sign แล้วก็ตามด้วย myself input นะครับผม ก่อนจะใส่แล้วก็ ใส่ตัวนี้ก่อน ไอ สัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนข้างบนปุ๊บ แล้วก็เลื่อนเข้ามา แล้วก็ใส่ค่า dollar sign บ้าง แล้วก็เป็น myself input ใช่ไหมครับ myself input โอเค มาแล้วปุ๊บลงไป โอเค ส่วนมันจะถามว่า where ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เว้นวรรคแป๊บนึง นิดนึงนะครับปุ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ id id underscore i title นี้ครับเป็น myself id นะครับผม myself underscore id โอเคครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้พวกเราลบออกนะครับผม เพราะว่าเราจะได้เพิ่มช่องของ ไอ ดี นะครับ เข้าไปเป็นช่องของ อแต่ละช่องแต่ละ field ของเพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ก็ คอยดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ อ่า ไอ ดี แล้วก็เรากดเท่ากับไว้นะครับปุ๊บ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตามหลังนี้แล้วก็ใส่เครื่องหมาย semicolon โอเค อย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปครับ ทีนี้นะครับผม ให้เราทำการกด save ปุ๊บก่อน แล้วก็ ทีนี้นะ ให้เราทำการ อ่า เพิ่ม เพิ่ม อ่า ค่าโชว์นะครับ หรือว่าคำสั่งโชว์ข้อมูลนะครับ ก็คือ select เข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าเรารับค่าเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเรารับค่าเข้ามาแล้วก็เราจะแก้ไขก็คืออัปโหลด เอ่อ อัปเดตใช่ไหมครับ แล้วก็พออัปเดตข้อมูลเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วนะครับผมก็คือเราจะทำการโชว์ข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมีคำสั่ง select นะครับผม select นั้น อ่า เพื่อนๆไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่นะครับผม เป็นการเสียเวลาครับ แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอก๊อปตรงนี้หน้าที่เราจะนำมาโชว์เนี่ยครับ ก็คือมันจะมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือหน้าเพจสองของผมนะครับ ก็คือผมจะก๊อปเฉพาะบรรทัดนี้ลงมานะครับ เพราะว่า include เนี่ยผมมีแล้วนะครับ ก็มาถึงบรรทัดนี้ อ่า โอเค Ctrl C ออกมา แล้วก็กลับมาหน้าแอดมินของผมเหมือนเดิม แล้วก็ Ctrl V ลงไป ปั้งลงไป โอเค จากนั้นนะให้พวกเราทำการมาดูตรงแท็กตรงนี้นะครับผม นี่นะ ตรงนี่นะครับ แท็กตรงนี้นะครับผม นี่ ตรงก่อน name ตรงนี้นะครับผม นี่นะ ก่อน name ตรงนี้เนี่ย มันจะมีค่าที่ชื่อว่า class แล้วก็ ckeditor เข้าไปนะครับ ถ้าใครกลัวพิมพ์ไม่ถูกนะครับผม ให้มาดูตรงนี้ ไฟล์งานนี้นะครับ ของอาจารย์ นี่ แล้วก็คลิกเพิ่มเติมออกมา ก็คือค่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ copy มา Ctrl C ปุ๊บ ออกมานะครับผม แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้นะครับ วางปุ๊บ ก็จะได้ตรงนี้ class เท่ากับ ckeditor เข้ามานะครับ ส่วนค่า name ก็เป็น myself input นะครับผม แล้วก็ ไอ ดี ก็จะเป็น myself input อ่า ผมลืมไปนะครับ myself input myself ก่อน input จะมี underscore ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มี underscore เราต้องทำตรงนี้ ตรงนี้ให้เหมือนกัน แล้วก็รวมทั้งทั้งหมดด้วยให้เหมือนกันนะครับ อ่า ผมต้องไปแก้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมก็ทำเป็นใส่ underscore ลงไป ปึ๊บ ลงไป อ่า ผมแก้หมดเลย underscore ปุ๊บ อ่า ตรงนี้ด้วย underscore underscore ปุ๊บ อ่า จงเช็คให้ดีนะครับผม อ่า ขอเช็คแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ พอเราแก้เสร็จแล้วเราก็กด Ctrl S นะครับ หรือว่า Save นะครับ ปุ๊บ แล้วก็จากนั้นนะครับ ให้ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูที่นี่นะครับ ตรง ตรงแท็กตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรง row เท่ากับ ห้า แล้วก็มันจะมีเครื่องหมายปิดเปิด ต่อกับแท็กนะครับ นี่นะครับ คือส่วนนี้นี่ นี่นะครับ ให้มันจะได้เติมค่า เปิดเปิดปิดไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่าเปิดปิด พี เอช พี นะครับ ก็คือค่า myself detail นะครับผม อ่าเราก็ไม่เสียเวลาเราทำเลย เปิดเข้ามาแล้วก็ คำถาม เท่ากับคำถามนะครับ แล้วก็ปิดไว้ก่อน ทีนี้เราก็เลื่อนเข้ามาปุ๊บตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ อ่า ก่อนจะพิมพ์เราต้องใส่เครื่องหมาย dollar sign เข้าไปก่อนนะครับปุ๊บเข้าไปแล้วก็ อะไรนะ myself detail ใช่ไหมครับ myself detail อ่ามาให้แล้ว enter ปังลงไป แล้วก็ได้เข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ ทำการกด save ปุ๊บเข้าไปนะครับผม โอเค ทีนี้นะเราก็มา run ดูนะครับ run ดูนี่นะ นี่หน้าไอไม่ใช่สิ นี่หน้าเพจสอง เอ็ม ของผม นี่คือหน้าปกติของผมนะครับ อ่า เราลองมา refresh ดู ปุ๊บ มันจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ หน้าตามจะเปลี่ยนนี่ก็คือหน้าตาของ ที่เราเพิ่มแท็ก ckeditor เข้ามานะครับ มันจะเพิ่มลักษณะแบบนี้เข้ามาให้เรานะครับ ก็คือมันจะสามารถตกแต่งข้อมูลหรือว่า ทุกอย่างที่เรานำมาโพสต์นี้นะครับได้นะครับผม โอเคนะครับผม จากนั้นนะครับ เราจะทำการโพสต์ข้อมูลเข้าไปเพื่อเป็นค่าหลักนะครับผมก็คือ เรากลับเข้าไปที่ดีมของพวกเราก่อน แล้วก็ทำการไปปิด ค่าอัปเดตก่อนนะครับผม ปิดก่อนนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะรับค่าเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ slash สองตัวปึ๊บปึ๊บอ้าวสามตัวอ่าสองตัวสิครับ เอ๊บลงไปครับ แล้วก็กด save ปึ๊บ โอเค อ้าวกลับไปที่เว็บเหมือนเดิม ลองพิมพ์เข้าไปดูครับ ทีนี้ ผมใส่ค่า ax อ่าตกลงปึ้มลงไปนะครับ อ่าคลิกตกลงลงไปแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ ผมจะมาดูที่ นี่นะ ไอฐานข้อมูลของผมอ่าคลิกตรง myself ปุ๊บ อ่า ค่า myself ของผมรับค่าสองค่าครับผม ตอนนี้ผมต้องการทำค่าเดียว ผมก็ลบค่านี้ออกปุ๊บ ลบออกครับผมปุ๊บ มันก็จะเหลือค่าเดียว เรามาดูที่ค่า field ตรงนี้นะครับผม นี่นะ ค่าช่อง ไอ ดี เนี่ย field ของผมคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยครับผมอ่าผมต้องไปเอาค่าเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยไปใส่ไปใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ค่า ไอ ดี ปุ๊บ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สามโอเค จากนั้นนะครับให้พวกเรากลับที่มาเออเดี๋ยวนะครับให้เราทำการเซฟก่อนปุ๊บอ่ากลับมาที่เว็บนะครับ แล้วเพื่อนๆลองไป run ดูที่หน้าหน้าเพจสองปกตินะครับไม่ใช่หน้าเพจสองแอดมินตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าเพจสองปกติให้ refresh ดูปุ๊บอ่าแสดงว่าข้อมูลมันเข้าแล้วเมื่อกี้ผมพิมพ์อะไรฮะ ผมพิมพ์ x x เข้าไปโอเค อ่า run ดูใหม่ปุ๊บ ปึ๊บนี่นะครับอ่าผมพิมพ์ x x เข้าไปทีนี้ ฐานข้อมูลก็เข้าแล้วเป็น x x เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็เพจสองก็เป็น x x เหมือนกันโอเค จากนั้นครับ อ่าเราจะทำการเปิด อ่าเปิดแท็กตัวนี้นะครับเปิดแท็กอัปเดต เพื่อเราจะทำการโพสต์ข้อมูลเข้าไปแบบเต็ม speed ของเรานะครับ เพื่อเราที่จะแก้ไขข้อมูลของเรานะครับผมลบออกนะครับเราทำการลบ slash สองตัวออก แล้วกดเซฟปุ๊บลงไปอ่าโอเค ทีนี้กลับมาที่เว็บเหมือนเดิม ที่หน้า อ่า my ไอแอดมินของพวกเราเหมือนเดิมทีนี้ผมลบค่า ปุ๊บออกแล้วผมใส่ค่าอื่นเป็นค่า C ปุ๊บปุ๊บ ทีนี้เนี่ย อ่าผมกดตกลงปุ๊บลงไปปั้งลงไปโอเคครับทีนี้ผมไป refresh ดูตรงหน้าที่เราโชว์นะครับปุ๊บอ่าเปลี่ยนค่าแล้วแสดงเป็นค่า C แสดงว่าโอเคมันใช้ได้แล้วใช่ไหมครับอ้าวสมมติว่าเรา จะใช้อ่ะอยากใช้ อ่าไม่ใช่สิอยากใส่ ไอ อ่าโค้ดหรือว่านี่นะครับจะให้เว็บของเรามีวิดีโออย่างนี้นะครับอ่าเราก็ทำการ นี่นะกดแชร์ตรงวิดีโอที่เราจะ ที่เราจะ นำไปใส่นะครับผมแล้วก็กด นี่นะครับกดแชร์แล้วก็กดฝังตรงนี้นะครับ มันจะทำการก๊อปโค้ดทั้งหมดให้เราแล้วก็จากนั้นเราก็ทำการกด Ctrl C แล้วก็ Copy นะครับผม ไปวางที่หน้านี้นะครับหน้าแอดมินของพวกเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า Ctrl V ลงไปป้องลงไปนะครับผมอ่าแล้วก็จัด จัดให้มันอยู่กึ่งกลางสักหน่อยอึ๊บอย่างนี้นะครับโอเค แล้วก็เขียนบรรยายสักหน่อยได้ไหมโอเคเขียนบรรยายเป็นสมมติว่าผมเอ๊ะอ้าวเขียนบรรยายโอเค ทีนี้กด ตกลงครั้งหนึ่งปุ๊บโอเคครับผม จากนั้นเราก็รอค่า เราก็รอดู ทีนี้ แสดงว่าค่าไม่ขึ้นครับแสดงว่าอ้าวตรงนี้มัน ขึ้นมาตรงนี้ครับแสดงว่าค่าตรงนี้มันผิดใช่ไหมครับผมแล้วก็กลับไป อ่ากลับไปดู ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ครับมันถูกแล้ว นี่นะ วิดีโอผมมาแล้วตรงนี้ วิดีโอผมมาแล้วเพียงแต่ช่องตรงนี้มันเล็กเฉยๆส่วนตรงนี้นะมันเป็นเพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับผมไม่ต้องไปสนใจมันนะครับตรงนี้ นี่นะเราก็มาดูแค่ตัวนี้ของเราอ่าวิดีโอผมมาแล้วข้อมูลตรงนี้ผมก็มาโอเค เราก็ทำการกดตกลงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะลิงก์ไปหน้าอื่นนะครับผมปั๊บเข้าไป จากนั้นนะครับ เราก็เปิดไปที่หน้าที่เราจะโชว์ใช่ไหมครับก็คือหน้าเพจสองธรรมดาของเรานะครับเราทำการ refresh นะครับปุ๊บ อ่าเรามาดูว่าข้อมูลวิดีโอของพวกเราจะขึ้นมาหรือยัง ตอนนี้ข้อมูลมันขึ้นมาแล้วแต่วิดีโอผมยังไม่ขึ้นนะครับ ก็รอไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับแน่ โอเคมาแล้ว วิดีโอผมมาแล้วนะครับ ก็ เสร็จสับแค่นี้นะครับผม สำหรับ การเรียนในวันนี้หรือว่าที่พวกผมได้ไปอบรม TA มาตั้งแต่วันอาอาทิตย์ที่สิบสองนะครับวันพฤหัสนะครับผมก็ลืม ทำให้เพื่อนดูนะครับพอดียุ่งยากกับงานครับผมแล้วก็ไปติดอบรมด้วยนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆคลิกย้อนกลับดูได้นะครับ ก็รีกลับดูได้แล้วก็ดูบ่อยๆก็จะทำเป็นนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืม โค้ดนะครับผม โค้ดที่เราพิมพ์ไปนะครับพยายามจำให้ได้ด้วยนะครับก็เผื่ออาจารย์จะสอบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมก็ TA เนาะนะครับก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ